เรามี40 กว่า sub นะอยู่ในตัวไหน
กินแล้วเหรอ ได้ ทุกคนกินข้าวไปกินข้าวลูก
เฮ้ยนายนั่นอยู่ที่ไหนเนี่ย
มาเลยเลย
เฮ้ยเราบอกอะไรให้
เดี๋ยวอ่านด้วยแล้วรีบกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมาแล้ว
เราแพ้เนี่ย กำลังเราแพ้ว่ะแพ้แล้วไหม
เดี๋ยวกินข้าวลูกลูก
ทำไมมันสี่คนนะ
บายนะเรากลับก่อนนะ ไปล่ะ
บาย ฮะไปไหนวะ
กลับบ้าน
เสียงรบกวนไอ้ต้องขออภัยด้วยเด้อ
เราอยู่ร้านเกมเว้ย
อ๋อ
อะไรเป็นอีก
ไม่รู้ มีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะ
คามิกัน
ที่ยังลอยได้
คามิข้าว
หนูที่สุดหนูก็ได้รีเจนนะ
ได้แล้วเหรอ
จะพูดทำไมอัดคลิป ไม่อยากได้ยิน ฮะ
ไม่
ชนะแล้วเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่ใหม่เอาใหม่ เอาใหม่แค่50 วิเอง
โอ้อะไร
อะไรเอาใหม่วะ
เฮ้ย เดี๋ยวมีสี่คนมาเล่นได้
ก็
รอ
พอช่วงเปิดเทอมนะคะใหม่ก็จะ
รอค่ะก่อน
ตอนเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะมัน
เอ้ยไปสตาร์พี่ใหม่มาเร็วไหมพี่ใหม่
ใจเย็นใจเย็นกับร่างกาย
เย็น
เชิญ
แล้วน็อกโอโร่ลุยแล้ว
มาแล้วเนี่ย
โอโล โลดูโด
จะเรียกอีกนานไหม
โอ้ แหละ
โอเคค่ะมาหน้าต่อไปเลย
เอ้ยเดี๋ยวหนูมานะจ๊ะ
เอาเลยอย่ายิง
ไม่
มาตอนแบบมาตอนเริ่มเลย
โอเคค่ะ ระหว่างนี้ก็ใหม่ที่ใหม่นะพอช่วงเปิดจนช่วงเปิดเทอมแล้วใหม่ก็จะ อัดคลิปตอนวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะ อ้าว
เฮ้ยยังไม่ได้กดอัด ผมยังไม่ได้กดอัด ยังไม่ได้กดอัดเลยนะ โอ้โหมันยังจะเริ่มเกมอีก
ไปกดรวมนะคะ
ใจว่าเย็นๆเดี๋ยวค่อยอัดคลิปหน้าก็ได้
อัด ตอน เลยอัดเลย
เดี๋ยว
โอเคค่ะ เล่นกันไปเลย
อ่ะ
มาถึงก็ได้ดาบเหล็กเลย อะไรช่างดีปานนั้น
มันนั้นจะเดินจะเดิน
น้องเฟรนบอกว่าจะมาตอนที่เริ่มเกมพอดีไหนล่ะคะยังไม่เดินเลยสักก้าวนึง
เดี๋ยวอัดคลิปแล้ว โอเค วันนี้เรามาเล่นเบสบอล ในเซิร์ฟเน็ตสิน ตอนนี้เรามาแบบ channel อะไรไม่รู้อะเขายังไม่ได้บอก channel ผมเลย
แนวใหม่
ก็ channel ใต้ description ต้องไปกด sub นะครับ ไป unsub ไปใจเย็น ล้อเล่นล้อเล่น
ลืมกด subscribe ให้ด้วยนะเดี๋ยวอ้วนก็อย่าลืม subscribe ใหม่เองด้วยนะ จะ40แล้ว
เออ
แต่อีกไกลเลยแหละ
subscribe ผมด้วย
ไม่ต้องร้อง
ผมเป็นคนนะ
ไม่ต้องร้อง
ไม่ พี่ซีลุยมัน
พี่ได้
ลุย ไป unsub channel มันได้เลย ไป unsub channel พี่ได้เลย ไปบุก ลุยเลย เดี๋ยวเก็บไปมาลอกก่อนนะพี่ซีรอแป๊บนึง
ตังแล้วเหรอ
โอ้โห บอกแล้วว่าคนเทพอะเปิดคลิปเทพกว่า เนาะ มันก็เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่ซีเต็มตบเต็มตบเร็วเต็มตบเร็ว เต็มตบเต็มตบโอ้โห เนื้อ
เนี่ย ดีธนูมันก็ดีอย่างนี้แหละจ้ะ
ก็
ไว้ตาย ใครน่ะ
พี่ใหม่ ไปอัดคลิปตอนไอ้นี่ใช่ไหมตอนเปิดเทอมอะอัดคลิปตอน ไอ้นี่ใช่ไหมตอนวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม แต่ channel ผม hardcore เลยลงทุกคลิปเลย ลงทุกวันทุกคลิปเลยเปิดเทอม เนาะ ไปเล่นตรงนู้นเลย
เวน ใจเย็นๆสิคะ
ไม่ครับไม่
ถ้าน้องไม่ใจเย็นพี่ไม่ให้ลิงก์คลิปน้องไว้เด็ดน้องไว้
โอ้โหผมไปไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมาดู ผมวางธนูไว้ตรงนี้นะไปแล้ว
ทำไมกินข้าว
ใครมันจะไปจำวะ
แปลกๆนะ
รู้สึกว่าก็คลิปนี้เล่นสองตาพี่เขาอัดตาเดียวแต่ผมอัดสองตาผม hardcore
ตาอะไร ตาเหมือนกันแหละ
อะไร หลา โอ้โห
โอ้ เล่นนี้เหรอ ฮะ
พี่ไหมหวัดดีครับ เอ้ย พี่ไหมมาแล้วลุย
อย่า
ลุยแล้ว ลุย ลุย ลุยเลย จ้า ลิงก์ resource pack ใต้ description ไม่มีคนขอหรอกแต่อยากให้ อย่ามาพี่ไหมไปนั่นตรงนู้นเลย ไม่ พี่ใหม่โหดร้าย ทำกับผมแบบนี้ได้ยังไงผมมียอด sub ถึง90 sub เอ้ย พี่ใหม่มาแล้ว
เจ็บ
เดี๋ยวพี่ตียิ้มธนูแบบนี้ยิ้มธนูแบบนี้ หลา มาแล้วอ่ะ
น้องนะคะบอกว่า
ทำไมหนูออกอ่ะ
ก็น้องตายไง
ตาย
เอ้า
เจ๊บอกว่า
โดนทุบเดียว
แต่หนูจะมา
เออ
เล่นเกมนะคะ
เฮ้ยหนูไม่ได้ดูเองจริง เปรียบน้ำมา
อะไร
เอาอาบน้ำเลยว่าอะไร เออ พี่ไหมตายซะ
เฮ้ยเมื่อไหร่พี่ใหม่จะตายอ่ะ
เออ ชาติหน้า
คือพี่อัดคลิปอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้คนอัดแล้วด้วย
ไป
อีกสักตาได้ไหม
ว่า
ได้
Yes
ได้อัดสองตาอยู่แล้วว่าคนมันเท่
FYT เลย
FYT
What the fuck
น้องนี่ทำผิด
มันคือ fuck
อีอี พี่ใหม่รีบตายเถอะตกตายก็ได้
ไม่เอา
อยู่ดีๆเอ้ยตาย
บอกอีกครั้งเถอะใครยังไม่รู้
ไม่แน่
resource pack ใต้ description จะทำไว้ให้ เห็นไม่มีคนขอมาเยอะเหลือเกินก็จะให้ เห็นไม่มีคนขอมาเยอะ
เห็นไม่มีคน พยายามจะให้
เอ้ยบางทีก็มีแบบพวกอ่อนดอยอะ แบบโหลด resource pack ไม่เป็นแล้วต้องแจกอะแล้วพ่อมาเห็นปุ๊บโอ้โหเห็นใน resource pack นี่ว่า กด sub แป๊บ น้องประมาณนี้ที่เอฟปะล่ะ
ซูมก็เอาโทรศัพท์ของซูมอะมากดไลค์ตัวเองกด subscribe อะ
เก๋เก๋
แรง เออ ไม่เป็นไรน้อง ขอโทษนะคะท่านผู้ชมอย่ามาขออนุญาตเปิดโปรนะคะ
ปวดป่วย
มาไม่ต้องออกไม่ต้องออก เอาพี่ใหม่เข้าไม่ทัน
ก็ เดี๋ยวเขาไปตัดคลิปตอนที่
พี่ใหม่เข้ายัง
เล่นอีกรอบแล้วกันนะ
ใครออกอ่ะ
น้องเริ่มนะคะ
โอเค
เดี๋ยวก็จะไปเริ่มตอนที่
กูมะม่วง กูมะม่วง
ไม่ขออนุญาตนะคะเปิดโปรนะ
ไม่ดีทุกคน
ใครด้วยถ้าใครอยากโหลดโปร บอกไม่ได้เลยอย่าง
ผมจะส่งคลิปนี้ไปให้แอดสิน
อะไร
ผมจะส่งคลิปนี้ไปให้แอดสินดู
อร่อยมาก
ถ้าจะส่งก็ส่งไปเลย
แต่หนูชอบซอสนี้ไง
ซี
อ่านรู้ค่ะ
เซิร์ฟนี้มันดังไง ด่านเดิมไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
เออชอบดัด
เปลี่ยนทำไมเมื่อกี้พี่ใหม่อ่อนดอยแพ้ไปแล้วอะไม่ต้องห่วงรอบนี้แพ้เหมือนเดิมแน่นอน
จริงเหรอว่ากันอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้อ่อนดอยอะทีเบียงอ่อนดอยอะ
ได้ค่ะไม่รู้ซะแล้วว่าสองคนเรามีโปร
ทุกคนมาปีโปโล
พี่ถ้าทองมาแล้วบอกนะ
น้องก็รอสิคะพี่เปิด lucky block รอก่อน
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา เฮ้ยจังหวะนี้เราต้องฉวยโอกาส ต่อบล็อกไปนะทุกคนเนาะ สมาร์เตอร์ตัวโกงค่ะ
แล้ว
FPS 100เนี่ยโคตรโหด
พี่ได้สนุกแล้ว
โอ้ไม่มีใครโหดกว่านี้อีกแล้ว FPS
ตืดตืดตืด
100 อ่ะ
แน่น้อง
ตืดตืดตืด
นี่ เดี๋ยวผมจะไปอยู่ที่พี่
ตืด
เลยนะ
หนูแค่ไปเปิดประตูบ้านเฉยๆไม่มีอะไร
แน่น้องดีมาก
เปิดประตูบ้านให้หมาเข้าเลยเด็กหมาเข้าแล้วก็มาแตก
นี่ได้หนูต่อด้วยยาสปีดของการเดียน
ลงนก โอ้โหใช้ของมากันเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยพี่ซีรอวะเฮ้ยพี่ซีรอตบรอตบ
เออรู้น่ะกด F5 อยู่
รอตบ รอตบ รอตบรอตบ รอตบแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไป ไป
นี่แหละตกด้วยกันเลย
ตายแล้วเธอไอเด็ก ไอพี่ซีไปทุบเตียงเร็ว ไปทุบเตียงเร็ว
ไม่ทันเราสูบ
ไม่ทันแล้วซูม ไปนะ
อี อ๋อใจเย็นนะครับ
ไม่
ผมยังเป็น
ใจเย็นและ จาน
เฮ้ยพี่ไหม
ใจเย็นพี่ก็ไม่ฟังหน่อยน้องก็ไม่ฟังพี่เพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่ฟังน้อง
พี่ไหมพวกเรายังเป็นแบบ คนมีมิตรภาพกันอยู่อย่าเพิ่ง
ไม่มี
ไม่เม
fuck you
พี่กินยาสเต็งเรียบร้อยแล้ว
เออ รีบคุมเตียงเลย
หนูคุมเตียงแล้วพี่หมายไม่ต้องห่วง
ฮะเหรอตอนแหลวอ่ะ
เอออ่อนดอยซูมอ่อนดอย
เหรอ
ดอยจนมีปมด้อย
เอ้ยพูดแบบไม่เครียดนะเนี่ย ผม
เขาเรียกว่าไล่พยัญชนะพยัญชนุกชยัญชนิกอะไรก็ ไล่ไปเถอะ อู้ระเบิดดังตุ้ม
เฮ้ย
ตาย
บอกแล้วมาด่าสมัตเตอร์อมดอยไม่ได้แจกรีซอสแพ็กโทษขนาดนี้
พี่ซีตีตายไม่ใช่ซูมาเตอร์
เออ
พี่ซีเขามีแบบ
เมื่อกี้หนูก็สละชีพตีซูมตก
ความเป็นผู้ชาย อะไรตอแหล
ตอแหลอะไรซูมตกต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยมันป เหรอ เหรอโอ้ยเดี๋ยว แต่เย็นคลิปขึ้น โอเคกลับมาแล้ว
เดี๋ยวปฏิไลฟ์ซูมเลย
เฮ้ยใจเย็นเอาคลิปลงไม่ได้ ไม่นะโปรแกรมอัดคลิปตัน
บ้า แย่ได้เอ็มมาเล่ามาห้าน
โปรแกรมอัดคลิปตันว่ะ
จะได้ธนูรีเจนเอ้ยธนูรีเจนอีกแล้วไอ้บ้า น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว เอ้ยน่ากลัวพี่อย่ามาเปิดใกล้หนูเพราะหนูจะตายแล้ว
โอ้ยพี่
เฮ้ยทำไงเดียว
พอดีเลย
คลิปมันตันอ่ะ
3 ปีก็น่าจะตายเนาะ
โอเคเลย จะได้ดาบแล้วเอ้ยจะได้ธนูแล้วอีกหนึ่งก้อนเท่านั้น
พี่ซีพวกนั้นมันน่ากลัวอ่ะ พี่ซีพวก
ต้องเอาไปแลก
นั้นมันน่ากลัวมันเป็นปีศาจตัวร้าย
ไปแลกมารอบ
มันไม่เคยนึกอย่างจริงเลยว่าฉันคือใคร ข้าคือซุมมาเตอร์ผู้เช่ผู้เติมมาละ 9,000
แล้วทำไมตายทุกรอบเลยอะ
โอเคได้แล้วได้ธนูพรีเมียมแล้ว
น้องเจ๋งมากเลยที่เอาไฟ
น่ากลัวจังน่ากลัวจังน่ากลัวจัง
พี่มานี่มาพี่มานี่พี่มานี่หน่อย
ฮะ
อุ้ยดู
โอ้ยน้องน้องน้องด้วยตอนนี้ พี่กำลัง
โอ้ยยิงโดนเลยเหรอโอ้โหคนเฟี้ยว
เสียวบ้าเลยยิงโดนนัดเดียว
เนาะ พี่ตูว่าคลิปต่อดีกว่า เฮ้ยใจเย็นจะเปิดคลิป
น้องแลกธนูไฟกับพี่เนี่ยนะ
เดี๋ยว
ไม่หนูให้พี่ดู
โอเคก็ตอนนี้อยู่กับรายการโปรโมเตอร์
ไหม
ก็คลิปนี้ก็มันอาจจะสั้นเพราะอันนี้เล่นเป็นรอบที่สองแล้ว
อย่ามาเปิดต่อหน้าหนู
ชุดลัคกี้
แต่เปิด เพราะว่าเมื่อกี้ลืมกดอัด
พี่ซ
แล้วก็โปรแกรมอัดมันติดตันด้วย
ีเงียบไปเลย
พี่ซิงเงียบไปเลยนะ
สีทนได้สิซูมตายเลยเห็นไหม
เดี๋ยว
สี่ทนได้ปื๊ดอะไรล่ะ
โอเค ไปแล้ว
อ๋อ มีเสียงรบกวนขออภัย
โอเค ได้รองเท้าแล้ว
มีเสียงรบกวนก็ขออภัยขออภัยในที่นี้ด้วย
ไป
ร้องไห้แง่ ทำไมต้องมาร้องไห้ตอนอัดคลิปด้วย
น้องพี่ทุบเอง
ก็ไป เต็มที่ช่องอะไรนะ
อี
เออนั่นแหละท้องหมาอะไรก็รู้ไอ้เจ็บถั่ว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 แหละ แป๊บนะ มีเสียงรบกวนคลิปนี้ก็ขออภัยนะตรงนี้ด้วย
เฮ้ยพี่ใหม่ไปแล้วอ่ะรู้เปล่า
นะ
เออคิดว่าไม่รู้เหรอโอ้ อาไม่โดนโอ้ไม่โดนเออไม่โดนเออ
นั่นแหละ
ไว้อ่อนดอยว่ะโอ้ยอ่อนดอยอ่ะ
อยากขึ้น
เฮ้ยโอ้ย โดนยายด่าเลย โอ๊ยแย่จัง
ตายพอดีเลยไม่เป็นไรอย่างนั้น
โอ้ยคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมติดตามได้ไงพัดอ่ะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวลูกแป๊บซี่ละไปละ
อ่า ก็สำหรับ ตอนนี้นะอาจจะเหลือหนึ่ง
อะไรวะคลิป1 นาที
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ